อักษรศิลป์ ศิลปินสร้างงานด้านภาษา แต่งนิราศคำประพันธ์อันโสภา ขีดเขียนมาให้อ่านกันจรรโลงใจ สุนทรภู่พลูกลอนกระฉันชื่อ ท่านนั้นคือครูกวีสี่สมัย เป็นตัวอย่างสร้างสรรค์วรรณคดีไทยเกริกเกรียงไกรทั่วฟ้าทั่วธานี ถ้าหากเราจะกล่าวถึงผู้กวีผู้มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในสมัยรัตนโกสินทร์ก็เห็นจะไม่พ้นพระสุนทรโวหารภู่ หรือที่เรารู้จักกันในนามของสุนทรภู่ ศรีกวีเอกแห่งแผ่นดินสยาม ผู้เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่จรรโลงตัวอักษรร้อยรสเป็นความบันเทิงแห่งโลกวรรณกรรม อันเป็นเอกลักษณ์หาท่านใดเปรียบได้ยาก ซึ่งตัวฉันเองก็ได้รับรู้ถึงประวัติและผลงานของท่านมาบ้างตั้งแต่ยังเด็ก และได้มีโอกาสร่วมงานวันสุนทรภู่ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นในทุกปี สุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหาร มีนามเดิมว่าภู่ เกิดในรัชกาลที่หนึ่ง สุนทรภู่เป็นคนเจ้าบท เจ้ากลอน สันทัดสันถวา และเพลงยาว ชีวิตของท่านได้แต่งมหานิราศและบทมาประพันธ์ไว้มากมาย อันได้แก่ นิราศภูเขาทอง นิราศเมืองเพชร และพระอภัยมณี โดยเฉพาะเรื่องนี้นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมและประเพณี และความเชื่อในสมัยนั้น และยังจะแสดงให้เห็นถึงคุณค่าต่อการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ดังตอนที่พระฤาษีกล่าวสั่งสอนสุสาครไว้ว่า รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ผลงานของท่านมักจะสอดแทรกข้อคิดคติธรรม ที่เหมาะสมกับกาลเวลา ซึ่งทั่วโลกเองก็ต่างยอมรับในผลงานของท่าน และบทประพันธ์อีกมากมาย ตัวท่านสุนทรภู่ถือได้ว่าเป็นกวีเอกสามัญชนที่โลกได้นับถือมาจนปัจจุบันนี้ นอกจากท่านยังได้ชื่อว่ากวีเอกของโลกท่านหนึ่ง โดยองค์การยูเนสโกได้ประกาศเกียรติคุณให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อปีพ.ศ. 2529 ในวาระครบรอบ 200 ปีเกิดของท่าน ในบ้านเรานี้เองยังได้มีวันที่เกี่ยวข้องซึ่งกับตัวท่านสุนทรภู่โดยตรง นั่นก็คือวันที่ 26 ของทุกปี และเป็นการระลึกรำถึงความสำคัญของท่านสุนทรภู่ในงานนิพนธ์ของท่านด้วย ซึ่งตัวดิฉันเองในฐานะชาวไทยคนหนึ่ง รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานวันสุนทรภู่ และในประเทศไทยเรานี้เอง ก็มีความสามารถด้วยความสามารถที่เก่ง ประเทศไทยเรายังดีที่ไม่สิ้นคนดีคนเก่งที่มากด้วยความสามารถขนาดนี้ และดิฉันก็ถือได้ว่าตัวท่านสุนทรภู่ก็เหมาะสมแล้วที่ได้รับการยกย่องว่าท่านคือกวีเอกอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญลำดับที่7นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปีธิดาพิมพ์สอน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเทศบาลวัดเขียน สังกัดเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา วันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อ บรมครูกรสุนทรภู่ 1 ขอฝากปากคำทำหนังสือ ให้สืบชื่อชั่วฟ้าสุธาสถาน นี่คือปณิธานของท่านสุนทรภู่ ซึ่งเมื่อเอ่ยนามของท่านแล้ว คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักท่าน ท่านเกิดวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ซึ่งรัฐบาลกำหนดให้เป็นวันสุนทรภู่ แม้เวลาผ่านมา 200 กว่าปี ที่บรมครูกรสุนทรภู่ได้จากไป ผลงานของท่านก็มิได้เลือนหายตามกาลเวลา แต่กลับเป็นที่ประจักษ์ของชนรุ่นหลัง และทรงคุณค่าเสมอมา ถึงแม้จะไม่เคยเป็นครูเป็นศิษย์กัน แต่เพียงได้อ่านผลงานของท่านผ่านตัวอักษร หลายบทกลอนที่ยังคงตรึงตราในหัวใจ ท่านเป็นบุคคลที่ควรยกย่องหลายประการ ประการแรกนะคะ สุนทรภู่เป็นบุคคลที่มีความสามารถด้านการใช้คำกลอนได้อย่างแยบยล หลายบทกลอนของท่านจึงได้รับการยกย่อง จึงได้รับการยกย่องให้เป็นวรรณคดี ให้เป็นวรรณคดี มีการแต่งถูกต้องตามฉันทลักษณ์ มีสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสสระ สัมผัสตัวอักษร เนื้อหาของบทกลอนมีการสอดแทรกคำสอนมากมาย เช่น สอนให้มีความรอบคอบในการคบคน สอนให้รู้จักการ สอนให้รู้ สอนให้ สอนให้รู้ สอนให้มีความรอบคอบในการคบคน สอนให้เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ที่ห่วงใยและปรารถนาดีต่อลูก สอนให้เห็นความสำคัญของการศึกษาที่เราสามารถใช้ในประกอบอาชีพได้ในภายภาคหน้า สอนเรื่องการประหยัดอดออมที่เราสามารถใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ดังคำกลอนที่ว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ท่านสอนเรื่องการพูดโดยผูกโยงชื่อของสถานที่มาเป็นส่วนหนึ่งของบทกลอน ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา นอกจากนี้ยังมีสำนวนสุภาษิตอีกเป็นอันมาก ที่เราสามารถใช้ในชีวิตใช้ในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ประการที่สอง สุนทรภู่เป็นบุคคลที่มีจินตนาการล้ำเลิศในการแต่งเรื่องราว มีจินตนาการในการแต่งเรื่องราว สอนให้มีการแต่งเรื่องราว และผลงานของท่านที่โดดเด่น และผลงานของท่านที่โดดเด่นทำให้เรารู้จักท่านมากขึ้น คือเรื่องพระอภัยมณี ท่านใช้จินตนาการของท่าน ถึงสัตว์ที่ไม่มีในโลกแห่งความเป็นจริง เช่น ม้านิลมังกร ที่เขี้ยวเป็นเพชร เกล็ดเป็นนิล ลิ้นเป็นปาน ท่านใช้จินตนาการของสุนทรภู่ให้เป็นพาหนะของสุดสาคร เปรียบได้ของอุปนิสัยคนที่มีอุปนิสัยแตกต่างกัน ระหว่างคน ยักษ์ และนางเงือก ประการสุดท้าย ท่านสุนทรภู่ ที่มีวัฒนธรรมทางระดับโลก จนองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นมหากวีแห่งรัตนโก